ปลุกพลังเดอะค็อปในตัวคุณ สนับสนุนชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลด้วยความรักในลิเวอร์พูลเพียงซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Shopee แล้วเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ได้ใจแฟนบอลชาวไทย เปิดเบื้องหลังนะครับที่ทำให้แม็กแซดตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทย แม้อันดับโลกน้อยสุดใน 4 ชาติ ได้ใจไปเต็มๆ เปิดเบื้องหลังการตัดสินใจรับใช้ทีมชาติไทยของซิวาแม็กแซด คือคุณยายชาวไทยจากนครสวรรค์นะครับ ซิวาแม็กแซดนะครับข้างลูกครึ่งดาวรุ่งได้รับแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทย แม้อันดับโลก น้อยกว่า 4 ชาติ นั่นคือคุณยายซิวาแม็กแซด ผู้มีบทบาทสำคัญในชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก หลังจากคุณแม่ทิฟฟานี่ไทเลอร์แยกทางกับบิดา คุณยายชาวไทยจากจังหวัดนครสวรรค์จึงเข้ามาช่วยเลี้ยงดูซิวาอย่างใกล้ชิด ทำให้แม็กแซดเติบโตท่ามกลางวัฒนธรรมไทยและมีความผูกพันกับคุณยายอย่างลึกซึ้ง ความรักและความทรงจำในวัยเด็กที่อบอวลด้วยกลิ่นอายของความเป็นไทยทำให้ซิวาแม็กซัสตัดสินใจตอบแทนแผ่นดินเกิดของคุณยายด้วยการสวมชุดทีมชาติไทยลงสนามอย่างภาคภูมิใจ ก่อนที่ซิวาแม็กแซดนะครับจะลงสนามเป็นครั้งแรกให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 ปีพร้อมกับสร้างความฮือฮาลากบอลอย่างทะลุทะลวงกว่าครึ่งสนามเข้าไปยิงประตูอย่างสุดทึ่งเป็นประตูแรกกับทีมชาติไทยบนเวทีเอเชีย U17 ปีตอนนี้ทีมชาติไทยนะครับเป็นทีมที่มีอันดับโลกน้อยที่สุดด้วยในบรรดา 4 ชาติที่แม็กแซดสามารถเลือกเล่นให้ได้แต่เขาตัดสินใจเลือกทีมชาติไทยแม้อันดับโลกน้อยที่สุดก็ตาม โดยมีทีมชาติอังกฤษนะครับอันดับโลกอยู่ที่อันดับ 4 ของโลก เวลส์อันดับโลกอยู่ที่ 29 ของโลก แซมเบียอันดับโลกอยู่ที่ 88 ของโลกและทีมชาติไทยของเราอันดับที่ 99 ของโลกนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะสำหรับซิวาแม็กแซดนะครับได้ใจสุดๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณยายด้วยนะฮะที่เลี้ยงดูซิวาแม็กแซดอย่างกะเป็นคนไทยคนหนึ่งนะฮะน้องนั้นเกิดและเติบโตที่อังกฤษนะครับดูจากในภาพนะครับยิ้มแย้มนะครับคุณยายก็โอ้โหยังดูไม่แก่มาก เลยนะฮะก็ถือว่าสุดยอดนะครับส่วน ทางด้านผลงานนะครับประจักษ์กันแล้วนะฮะว่าน้องมีอนาคตแน่นอนนะครับอยู่ในทีมแมนยูเยาวชนด้วยรับรองจวด ด่วน 3 ช่องถ่ายทอดสดทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกศึกฟุตซอล SAT ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพวันนี้นะฮะ ให้กำลังใจทัพช้างศึกของเรา โดยจะถ่ายทอดสดทาง T Sport 7 YouTube ช้างศึกฟุตซอลไทยแลนด์ฟุตซอลไทยแลนด์ YouTube Channel การแข่งขันในศึกฟุตซอล SAT ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ 2005 ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 เมษายน ณ เทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอลฮอลล์ 21 จังหวัดนครราชสีมา ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่พบกับทีมชาติอุซเบกิสถานวันที่ 5 เมษายนนี้ตามเวลาประเทศไทย 18.30 น.โดยถ่ายทอดสดทาง T Sport 7 YouTube ทัพช้างศึกฟุตซอลไทยแลนด์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ น้องๆด้วยนะฮะ โรเบิร์ตเอิร์นชอโพสต์ข้อความถึงลูกชายชื่อว่าแม็กแซสหลังประเดิมประตูแรกให้กับทีมชาติไทย โรเบิร์ตเอิร์นชอนะครับนักเตะชื่อดังสุดภูมิใจโพสต์คลิปลูกชายชื่อว่าแม็กแซสซัดประตูแรกในนามทีมชาติไทย U11 ปี โรเบิร์ตเอิร์นชอนะครับอดีตกองหน้าชื่อดังโพสต์คลิปแสดงความภูมิใจหลังลูกชายสุดที่รักซิวาแม็กแซสยิงประตูแรกในนามทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีโพสต์แคปชั่นระบุว่าพ่อภูมิใจในตัวลูกชายซิวาแม็กแซสยินดีกับประตูแรกในนามทีมชาติไทย U11 ปีกับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย โรเบิร์ตเอิร์นชอนะครับที่เกิดประเทศแซมเบียและย้ายมาใช้ชีวิตในสหราชอาณาจักรในช่วงปี 1998 ถึงปี 2004 เขาเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลอาชีพกับคาร์ดิฟซิตี้สโมสรชื่อดังในประเทศเวลส์ก่อนจะได้รับสัญชาติเวลส์นะฮะจากการพำนักครบ 5 ปีและลงเล่นกับทีมชาติเวลส์ไป 58 นัดยิงได้ 16 ลูกนอกจากนี้เอิร์นชอยังเคยค้าแข้งในหลายสโมสรในอังกฤษอาทิเช่นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนอตติงแฮมฟอเรสต์นอริชซิตี้ ดาร์บี้เคาน์ตี้ก่อนจะย้ายไปเล่นในลีกอเมริกาช่วงปลายอาชีพกับทีมตอเรนโตเอฟซีชิคาโกฟลายแวนคูเวอร์ไวท์แคป โดยซิวาแม็กซ์ก็น่าลูกครึ่งไทยเวลในวัย 15 ปีจากสโมสรแมนยูตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทย ก่อนที่จะประเดิมประตูแรกกับทัพช้างศึกทีมชาติไทย U10 ปีในนัดแรกของศึก ฟุตบอล U10 ปีเอเชียคัพ 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะฮะ ส่วนแอดมินทันนะฮะโรเบิร์ตเอิร์นชอเล่นเนี่ยเคยดูอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะช่วงที่แกอยู่กับ ทางด้านของ นอริชซิตี้แล้วก็ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่า แอดมินก็แก่แล้วเหมือนกันนะครับ ดูในช่วงยุคปี 2000 นะฮะ ฟีฟ่าประกาศอันดับโลกฟุตซอลชายทีมชาติไทยอาเซียนอันดับพุ่งพรวด สหพันธ์ฟุตบอลฟีฟ่าหรือฟีฟ่านะครับประกาศอันดับฟุตซอลชายเดือนเมษายนออกมาแล้ว ปรากฏว่าอันดับโลกฟุตซอลชายทีมชาติไทยอันดับพุ่งพรวดเลยทีเดียว ปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับตอนนี้รั้งอันดับที่ 11 ของโลกยึดเบอร์ 1 ของอาเซียนอย่างเหนียวแน่นตามมาด้วยอินโดนีเซีย ที่อันดับพุ่งพรวดขึ้นมารั้งอันดับที่ 21 ของโลกเช่นกัน โดยเป็นอันดับที่ 2 ของอาเซียนส่วนเวียดนามนะครับอันดับโลกก็พุ่งขึ้นมาอยู่ 3 อันดับนะครับมารั้งอันดับที่ 31 ของโลก โดยรั้งเบอร์ 3 ของอาเซียนนะครับยังเป็นรองเราทั้งหมด โดยทีมฟุตซอลภูมิภาคอาเซียนกำลังแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่น่าจับตามองในเวทีระดับโลกนะครับโดยในเดือนนี้ก็มีทีมที่ขยับอันดับขึ้นอย่างโดดเด่นได้แก่อินโดนีเซียขยับถึง 7 อันดับเวียดนามขยับขึ้นถึง 3 อันดับมาเลเซียขยับขึ้นถึง 5 อันดับ ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นและการพัฒนาการของทีมในย่านภูมิภาคอาเซียน ที่พร้อมก้าวสู่เวทีระดับโลกอย่างแข็งแกร่งนะครับ ก็ ถือว่ายอดเยี่ยมยินดีด้วยนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับ ของวันที่ 5 เมษายนนะครับ
Crack it.